มีผืนน้ำแห่งหนึ่งที่แม้แต่นักสำรวจที่ช่ำชองที่สุดก็ยังกลัว ไม่ว่าคุณจะเลือกข้ามผืนน้ำในช่วงฤดูไหน คุณก็เสี่ยงที่จะเจอกับคลื่นที่สูงถึงป้ายฮอลลีวูด ฉันกำลังพูดถึงช่องแคบเดรกซึ่งเป็นทางน้ำที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทอดยาวจากแหลมฮอร์นที่ปลายสุดของทวีปอเมริกาใต้ ไปจนถึงหมู่เกาะเซาท์เซตแลนด์ในทวีปแอนตาร์กติกา ช่องแคบแห่งนี้มีความกว้างเท่ากับระยะทางจากลอนดอนไปยังเบอร์ลิน และต้องใช้เวลาเดินทางนานถึง 48 ชั่วโมง ลูกเรือบางคนเปรียบเทียบการเดินทางข้ามฟากกับการเดินทางไปยังดวงจันทร์ ซึ่งถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง แม้แต่เซอร์ฟรานซิส เดรกผู้ค้นพบช่องแคบแห่งนี้ก็ไม่เคยล่องเรือผ่านน่านน้ำเหล่านี้เลย เพราะมันดูอันตรายเกินไปสำหรับเขา แล้วก็เลือกที่จะล่องเรือผ่านช่องแคบแมกเจลแลนที่สงบกว่า ถึงแม้จะยาวกว่าก็ตาม ช่องแคบนี้คร่าชีวิตลูกเรือไปประมาณ 20,000 คน และเรืออีกกว่า 800 ลำ นักท่องเที่ยวที่ต้องการชมทวีปแอนตาร์กติกา เดินทางผ่านช่องแคบเดรกเป็นประจำ แม้ว่าช่องแคบนี้จะยังคงได้รับการขนานนามว่าเป็นช่องแคบที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกก็ตาม คาบสมุทรแอนตาร์กติกาซึ่งเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมนั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติกาโดยตรง แต่ยื่นออกมาและชี้ไปยังทวีปอเมริกาใต้ราวกับนิ้วสองนิ้วกำลังแตะกัน น้ำถูกบีบอยู่ระหว่างแผ่นดินทั้งสองนี้ทำให้เกิดกระแสน้ำในมหาสมุทรที่แรง ช่องทางนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระแสน้ำรอบขั้วโลกแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นกระแสน้ำในมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก น้ำไหลผ่านช่องแคบด้วยความเร็วระหว่าง 95-150 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งทำให้มีคลื่นลมแรงขึ้น และยังมีลมที่พัดจากตะวันตกไปตะวันออกเป็นประจำ โดยพัดแรงมากถึงละติจูด 40-60 องศา นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบริเวณดังกล่าวถึงถูกเรียกว่าลมแรงระดับ 40 ลมแรงระดับ 50 และลมแรงระดับ 60 แผ่นดินทำให้ลมพัดช้าลง ซึ่งเป็นสาเหตุที่พายุที่พัดถล่มไอร์แลนด์และสหราชอาณาจักรอ่อนกำลังลง เมื่อเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออก แต่ละติจูดของเดรกเป็นสถานที่เดียวที่ลมสามารถพัดได้ทั่วโลก โดยที่แผ่นดินไม่ขวางไว้ ลมจึงพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ลมแรงเหล่านี้กลายเป็นคลื่นขนาดใหญ่ที่สามารถพัดเรือได้แรงมาก โดยปกติสูงประมาณ 4-5 เมตร ซึ่งสูงกว่าคลื่นในมหาสมุทรแอตแลนติกมาก ช่องแคบเดรกยังมีภูเขาใต้น้ำที่คุณไม่สามารถมองเห็นได้ กระแสน้ำขนาดใหญ่ไหลผ่านช่องแคบนี้ และทำให้เกิดคลื่นซัดเข้าหาภูเขาใต้น้ำ คลื่นภายในเหล่านี้สร้างกระแสน้ำวนที่นำน้ำเย็นขึ้นมาจากมหาสมุทรลึก ดังนั้นน้ำจึงไม่ได้โหดแค่บนผิวน้ำเท่านั้น แต่ยังมีคลื่นแรงตลอดทั้งบนล่าง กะลาสีเรือคนแรกสามารถแล่นเรือผ่านแหลมฮอร์นและช่องแคบเดรกได้ในปี 1616 เป็นนักเดินเรือชาวดัตช์ชื่อวิลเลม ชาลเตนแต่ความพยายามที่โด่งดังที่สุดในการข้ามช่องแคบนั้นดำเนินการโดยเซอร์เออร์เนสต์ เฮนรี่ แชคเคิลตันบนเรือของเขาชื่อ Endurance เขาและลูกเรืออีก 27 คนออกเดินทางจากเกาะเซาท์จอร์เจียโดยมุ่งหน้าสู่อ่าววาเซลในแอนตาร์กติกาแต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผน เมื่อวันที่ 19 มกราคม ปี 1915 เรือของพวกเขาติดอยู่ในน้ำแข็ง และในเดือนตุลาคมเรือก็เริ่มจมลง พวกเขาตั้งแคมป์บนน้ำแข็งลอยน้ำเป็นเวลา 2 เดือน ก่อนที่จะล่องเรือชูชีพไปยังเกาะเอเลเฟนต์ที่ห่างไกล และเต็มไปด้วยน้ำแข็ง แชคเคิลตันและลูกเรืออีก 5 คนเดินทางเสี่ยงภัยไปยังเกาะเซาท์จอร์เจียเพื่อขอความช่วยเหลือ พวกเขาใช้เวลา 15 วันในการข้ามช่องแคบเดรกท่ามกลางลมพายุเฮอริเคน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงอย่างปลอดภัย และช่วยกู้ภัยลูกเรือที่เหลือได้สำเร็จ นักวิทยาศาสตร์เพิ่งพบซากเรือ Endurance ที่ระดับความลึก 3,048 เมตรใต้ผิวน้ำในปี 2022 นี้เอง ในเดือนธันวาคมปี 2019 นักกีฬาผู้กล้าหาญ 6 คนตัดสินใจข้ามช่องแคบเดรกด้วยการพายเรือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ พวกเขาใช้เวลาพายเรือติดต่อกันถึง 12 วัน โดยผลัดเปลี่ยนฝีพายทุก 90 นาที พวกเขาสามารถทำได้สำเร็จ และอาจเป็นเส้นทางที่ยากที่สุดในการข้ามช่องแคบ นักกีฬากล่าวว่าที่นั่นหนาว เย็นและสกปรก และคลื่นซัดพวกเขาราวกับกำแพง สภาพอากาศในช่องแคบเดรกนั้นเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก แต่กัปตันเรือสามารถมองเห็นและเปลี่ยนเส้นทางได้เสมอ พวกเขาจะเลื่อนเวลาออกเดินทางเพื่อให้มีระยะปลอดภัย และไม่ติดอยู่กลางช่องแคบหากเกิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุด บางครั้งการเดินทางจะราบรื่นและสงบ และพวกเขาเรียกมันว่าทะเลสาบเดรก บางครั้งผู้คนบนเรือจะรู้สึกถึงคลื่นแรง ซึ่งเรียกว่าทะเลสั่นเดรก กัปตันที่มีประสบการณ์บางคน ซึ่งมักข้ามช่องแคบแห่งนี้เป็นประจำกล่าวว่า ปรากฏการณ์ทะเลสาบเดรกเกิดขึ้น1ครั้งในทุกๆ10 ครั้งที่ข้ามช่องแคบ และพวกเขาเจอทะเลสั่นเดรก1หรือ2ครั้งในทุกๆ10 เที่ยวการเดินทาง เรือใบหรือเรือคายักอาจไม่สามารถแล่นผ่านคลื่นยักษ์ได้ แต่เรือสมัยใหม่และเรือสำราญมีตัวเรือที่แข็งแรง และมีระบบกันโคลงที่ล้ำหน้า ดังนั้นการเดินทางจึงไม่เป็นอันตรายอีกต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังถือเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนเมาเรือ หากคุณไม่อยากเสี่ยงแต่ต้องการเดินทางทางน้ำจากมหาสมุทรแปซิฟิกไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างรวดเร็ว คลองปานามากำลังรอคุณอยู่ ผู้คนเริ่มคิดที่จะสร้างเส้นทางเดินเรือข้ามปานามาในศตวรรษที่ 16 ย้อนกลับไปในตอนนั้น นักสำรวจชาวสเปนค้นพบว่ามีเพียงผืนดินแคบๆเท่านั้นที่คั่นระหว่างมหาสมุทรทั้งสอง แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างมัน เนื่องจากมีภูเขาและป่าดงดิบ ดังนั้นแนวคิดนี้จึงต้องรอนานถึง2 ศตวรรษ ในที่สุด ในปีคริสตศักราช 1880 ฝรั่งเศสนำโดยผู้สร้างคลองสุเอซในอียิปต์ได้พยายามสร้างคลองดังกล่าว แต่ผู้ที่เริ่มสร้างคลองดังกล่าวในไม่ช้าก็พบว่ามันยากกว่าที่เห็นในแผนที่มาก พื้นที่ในปานามาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ยากที่สุดและอันตรายที่สุดในการขุดทางน้ำขนาดใหญ่ คนงานต้องเคลื่อนย้ายภูเขาขนาดใหญ่ในป่าที่เต็มไปด้วยงู ซึ่งทั้งร้อนและฝนตกหนักมาก ในช่วงฤดูฝน ฝนตกหนักจนทำให้แม่น้ำกลายเป็นแก่งน้ำเชี่ยว และทำให้คนงานเปียกโชก บางครั้งพวกเขาไม่เห็นแสงแดดนานถึง2 สัปดาห์ และเสื้อผ้าของพวกเขาก็เปียกตลอดเวลา มีก้อนหินขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมา และยุงตัวเล็กที่แพร่เชื้อมาลาเรียทำให้ผู้คนล้มป่วยอย่างหนัก จากนั้นแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นอีก ทำให้พวกเขาสูญเสียผู้คนไปหลายพันคน นั่นเป็นเหตุผลที่ฝรั่งเศสตัดสินใจยกเลิกโครงการนี้หลังจากดำเนินมาเป็นเวลา 7 ปี จากนั้นสหรัฐอเมริกาได้ซื้อสินทรัพย์ของฝรั่งเศสในเขตคลองและเสร็จสิ้นในปี 1914 โดยมีค่าใช้จ่ายสำหรับสหรัฐอเมริการาว 12,000 ล้านบาท เส้นทางน้ำยาว 80 กิโลเมตร ช่วยให้เรือที่เดินทางระหว่างนิวยอร์กและซานฟรานซิสโกประหยัดระยะทางไปได้ 12,669 กิโลเมตร มีเรือราว 14,000 ลำที่ใช้เส้นทางนี้ทุกปี และต้องเสียค่าธรรมเนียมประมาณ 60 ล้านบาท ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะคุ้มค่านะ เส้นทางน้ำที่ท้าทายอีกสายหนึ่งในส่วนนี้ของโลกคือแม่น้ำแอมะซอน แม่น้ำนี้มีความยาวประมาณ 6,920 กิโลเมตร และไหลผ่าน 3 ประเทศ ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่กว่า 30 ล้านคน แต่ไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำแม้แต่แห่งเดียว แม่น้ำแห่งนี้มีหนองบึงและดินอ่อนจำนวนมาก ดังนั้นวิศวกรจึงต้องสร้างสะพานที่ยาวมาก และสร้างฐานรากที่ลึกมาก ซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมาก การสร้างสะพานข้ามน้ำลึกเป็นเรื่องยาก แต่ในสถานที่อื่นๆทั่วโลก วิศวกรสามารถใช้สิ่งของต่างๆ เช่นฐานแท่นลอยน้ำเพื่อช่วยได้ เส้นทางของแม่น้ำและระดับน้ำเปลี่ยนแปลงมากในแต่ละปี ในช่วงฤดูแล้ง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายน แม่น้ำมักมีความกว้าง 3-9 กิโลเมตร แต่ในช่วงฤดูฝน ตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเมษายน แม่น้ำอาจกว้างได้ถึง 48 กิโลเมตร และระดับน้ำก็อาจสูงขึ้นได้ถึง 15 เมตร นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาไม่สามารถสร้างสะพานลอยน้ำหรือทุ่นได้ ริมฝั่งแม่น้ำประกอบด้วยดินอ่อนที่เคลื่อนตัวและถูกกัดเซาะตามฤดูกาลทำให้ยากยิ่งขึ้นไปอีก ต้องเป็นโครงการพิเศษอย่างแท้จริงที่จะเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้ โชคดีที่ตอนนี้ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแอเมซอน แม่น้ำส่วนใหญ่ไหลผ่านพื้นที่ที่มีประชากรเบาบาง ดังนั้นจึงไม่มีถนนสายหลักมากมายให้เชื่อมต่อกับสะพาน
เรือมักจะจมได้ง่ายมากในบางพื้นที่ของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งนั่นทำให้นักเดินเรือหวาดกลัว แม้ว่ามันจะมีหลายเส้นทางในบริเวณนั้น แต่ก็มีบางเส้นทางที่คนไม่กล้าเสี่ยง เพราะการข้ามเส้นทางเหล่านั้นอาจต้องเผชิญกับพลังแห่งธรรมชาติที่อันตรายอย่างยิ่ง หากคุณจำเป็นต้องเดินทางจากเอเชียไปอเมริกาทางเรือ แน่นอนว่าคุณคงจะเลือกเส้นทางที่สั้นและเร็วที่สุด นั่นคือเส้นทางที่เกือบจะเป็นเส้นตรงใต้มหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือ แต่มันคงจะดีกว่าถ้าเลี่ยงการเดินเรือข้ามสถานที่แห่งนี้ และเลือกเส้นทางที่แม้จะยาวกว่า และแพงกว่าแต่ปลอดภัยกว่ามาก มันมีหลายเหตุผลด้วยกัน เนื่องจากมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นแหล่งรวมของแหล่งน้ำที่อันตรายที่สุดในโลก ถ้ากางแผนที่โลกออกดู เราจะเห็นว่ามหาสมุทรแปซิฟิกนั้นแบ่งแยกกันจนทำให้เราไม่ทันสังเกตว่ามันใหญ่แค่ไหน และในความเป็นจริงแล้ว มหาสมุทรขนาดยักษ์นี้ครอบคลุมพื้นผิวโลกเกือบ1 ใน 3 โดยมีขนาดใหญ่กว่ามหาสมุทรที่เล็กที่สุดในโลก อย่างมหาสมุทรอาร์กติกประมาณ 10 เท่ากล่าวอีกนัยหนึ่งคือ เมื่อเดินทางข้ามผ่านมัน โอกาสที่จะถูกตัดขาดจากแผ่นดินนั้นมีสูงมาก หากเกิดกรณีฉุกเฉิน ความผิดพลาดทางกลไก หรือแม้แต่พายุ ความช่วยเหลืออาจต้องใช้เวลาหลายวัน หรือหลายสัปดาห์กว่าจะมาถึง ซึ่งนั่นทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ความเสี่ยงต่อการสูญหายของสินค้า และอาจรวมถึงเหตุการณ์ที่อาจเลวร้ายกว่านั้น ลองคิดดูว่าการเดินทางโดยเรือจากเมืองซานโตส ประเทศบราซิล ไปยังเมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ มีระยะประมาณ 5,470 กิโลเมตร ส่วนการเดินทางจากเมืองคาลาโอ ประเทศเปรู ไปยังเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน จะต้องเดินทางเป็นระยะทางประมาณ 16,000 กิโลเมตร ปัญหาสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้ชาวเรือไม่สามารถข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกได้ คือระบบพายุ ซึ่งแค่ชื่อก็คงเดาความหมายได้ เพราะมันคือพายุที่คาดเดาไม่ได้และเป็นอันตราย นอกจากนี้บริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรยังมีลมพัดต่อเนื่องที่เรียกว่าลมค้าขาย ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพอากาศในเขตร้อน และบางครั้งอาจทำให้เกิดฝนตกได้ ลมค้าขายคือลมที่พัดแรงและต่อเนื่อง และทำหน้าที่เหมือนลมหมุนที่หมุนไม่หยุด แม้ว่าลมจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อธรรมชาติ เพราะมันช่วยกระจายความชื้นไปทั่วป่า และอาจส่งผลต่อการก่อตัวของทะเลทรายได้ แต่ลมเหล่านี้ก็ยังคงเป็นปัญหา เนื่องจากความรุนแรงของลมจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล ตัวอย่างเช่น ในฤดูหนาว ลมอาจแรงมาก และเนื่องจากลมเหล่านี้ทำให้น้ำทะเลเคลื่อนตัว จึงทำให้เกิดกระแสน้ำทะเลเชี่ยว ซึ่งอาจทำให้เกิดการเดินทางอันตรายมากขึ้น ในปี 2015 นักวิจัยพบเห็นลมค้าขายฤดูหนาวที่รุนแรงมากหลายครั้งที่ทำให้เกิดคลื่นสั้นแต่รุนแรงในมหาสมุทรแปซิฟิก พวกเขาสังเกตว่าคลื่นเหล่านั้นเริ่มกระแทกเรืออย่างแรงโดยต่อเนื่อง หรือเรียกได้ว่ากระแทกแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า และนั่นส่งผลให้โครงสร้างตัวเรือบิดเบี้ยวและผิดรูปไปหมด และในที่สุดพวกเขาก็ยืนยันในสิ่งที่รู้กันอยู่แล้ว นั่นก็คือคลื่นที่เกิดจากลมค้าขายในฤดูหนาวนั้นอาจเป็นภัยคุกคามต่อการเดินเรืออย่างจริงจัง ว่าแต่ว่าคุณยังจำได้ไหมว่าการช่วยเหลือในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นอาจใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะมาถึง ดังนั้น ปัจจุบันมีสาเหตุมากกว่าหนึ่งประการที่อยู่เบื้องหลังความโหดร้ายของลมนั่นก็คือ มหาสมุทรขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่มีสิ่งกีดขวางทางภูมิศาสตร์มากนัก เช่นภูเขาหรือเกาะขนาดใหญ่ และนั่นหมายถึงการไม่มีโครงสร้างแผ่นดินรอบๆมหาสมุทรที่คอยจะกั้นหรือทำให้ลมและกระแสน้ำพัดช้าลงได้ ดังนั้นลมค้าขายและกระแสน้ำในมหาสมุทรจึงมีอิสระอย่างเต็มที่ที่จะเพิ่มความเร็วและความแรงขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมหาสมุทรแปซิฟิกจึงเป็นแหล่งของพายุรุนแรงและคลื่นยักษ์ ซึ่งความต่างก็อย่างเช่น มหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอเมริกาเหนือ ยุโรป และแอฟริกานั้น ช่วยจำกัดและเปลี่ยนเส้นทางของระบบบรรยากาศและทางทะเล ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์มักมองว่าก้นมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นจิ๊กซอว์ยักษ์เนื่องจากมันเต็มไปด้วยชิ้นส่วนที่มีการเคลื่อนไหว มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นที่แหล่งของแผ่นเปลือกโลกจำนวนมากที่สุดบนโลก และหนึ่งในนั้นคือแผ่นแปซิฟิกที่เป็นแผ่นเปลือกโลกทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์เคยระบุได้ ซึ่งลักษณะพิเศษดังกล่าวทำให้ภูมิภาคนี้มีความเสี่ยงต่อแผ่นดินไหวและการปะทุของภูเขาไฟเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่ามหาสมุทรอาจดูสงบในตอนแรก แต่เนื่องจากลักษณะทางธรณีวิทยา ก็ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ทำให้คาดเดาไม่ได้และมีอันตราย ตัวอย่างเช่น ในปี 2020 ขณะที่เรือบรรทุกสินค้า One A Plus กำลังข้ามมหาสมุทรที่อยู่ห่างออกไป 1,600 ไมล์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของฮาวาย มันต้องเผชิญกับพายุฝนกระหน่ำ ส่งผลให้ตู้คอนเทนเนอร์กว่า 1,800 ตู้ ได้รับความเสียหายและตกลงสู่ก้นทะเล นอกจากนั้นยังทำให้ตู้คอนเทนเนอร์อีกหลายร้อยตู้ล้มระเนระนาดบนดาดฟ้าราวกับโดมิโนยักษ์เนื่องจากแรงลม แต่กัปตันก็สามารถบังคับเรือให้แล่นไปยังประเทศญี่ปุ่นได้โดยใช้เวลาราว1 สัปดาห์ และเมื่อไปถึงที่นั่น พวกเขาจึงเข้าใจว่าการสูญเสียครั้งนี้ร้ายแรงมากแค่ไหน ไม่ได้มีเพียงแค่วันเอพุสเท่านั้น ในปีถัดมาเรือเมอร์เอ็กซ์เอเซนก็ต้องสูญเสียตู้คอนเทนเนอร์ไปประมาณ 750 ตู้ และเรือเมอร์เอ็กซ์เอนโดเฟนก็สูญเสียอีกมากกว่า 260 ตู้ ซึ่งทั้งคู่ใช้เส้นทางดังกล่าวมุ่งหน้าสู่เอเชีย การสูญเสียของเรือแค่ 3 ลำนี้มีจำนวนมากกว่าค่าเฉลี่ยรายปีทั่วโลกของจำนวนตู้คอนเทนเนอร์ที่สูญหายในทะเล ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,382 ตู้ต่อปี และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาว เมื่อพูดถึงฤดูหนาวในช่วงฤดูหนาวของปี 2020 มหาสมุทรแปซิฟิกได้สร้างประวัติศาสตร์โดยนักวิทยาศาสตร์สามารถบันทึกคลื่นสูง 18 เมตรในมหาสมุทรซึ่งเทียบเท่ากับความสูงของอาคาร 5 หรือ 6 ชั้นโดยทั่วไปคลื่นที่ถือว่าใหญ่โตหรือรุนแรงเมื่อมีความสูงกว่าคลื่นอื่นๆโดยรอบมากกว่า 2 เท่าในขณะที่คลื่นลูกนี้มีขนาดใหญ่กว่าคลื่นอื่นๆถึงเกือบ 3 เท่า และสิ่งสำคัญคือแม้ว่าคลื่นเหล่านี้จะเกิดได้ยากและน่ากลัวแต่พวกมันไม่ใช่สึนามิเนื่องจากมันเกิดจากลมแต่สึนามิมักเกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวใต้น้ำหรือการปะทุของภูเขาไฟมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวของมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นคือพายุไต้ฝุ่นและในปี 2024 สิ่งนี้ก็ได้รับการยืนยันเมื่อเกิดพายุเฮอริเคนที่โด่งดังที่สุดลูกหนึ่งนั่นก็คือพายุเฮอริเคนคริสตี้ พายุไม่ได้กระทบกับเปลือกโลกซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายโดยตรงแต่เราก็ประมาทไม่ได้พายุคริสตี้แรงถึงระดับ 5 ตามมาตราแซฟเฟอร์ซิมสันซึ่งเป็นระดับสูงสุดและพายุเฮอริเคนที่มีระดับนี้ถือเป็นหายนะดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พายุจะมีพลังมากพอที่จะก่อให้เกิดคลื่นยักษ์และกระแสน้ำย้อนกลับที่อันตรายอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีพายุไต้ฝุ่นยางิที่พัดถล่มทวีปเอเชียด้วยพลังมหาศาลจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพายุที่มีพลังรุนแรงที่สุดในรอบ 70 ปีเมื่อพายุไต้ฝุ่นมาถึงเวียดนามมันได้สร้างความเสียหายเป็นมูลค่ากว่า 1.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยการทำลายโครงสร้างพื้นฐานในเมืองหลายที่และทิ้งร่องรอยผู้ประสบภัยไว้ทุกหนทุกแห่ง เท่านั้นยังไม่พอมหาสมุทรแปซิฟิกยังเป็นที่ตั้งของพื้นที่ที่ไม่มั่นคงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นก็คือวงแหวนไฟแปซิฟิกซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มีรอยร้าวและเป็นแหล่งของภูเขาไฟและแผ่นดินไหวที่รุนแรงอีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่มีการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกมากที่สุดในโลกเนื่องจากแผ่นเปลือกโลกมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาโดยพวกมันจะแยกออกจากกันและชนกันส่งผลให้บริเวณดังกล่าวเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดอยู่ตลอดเวลา เครื่องวัดแผ่นดินไหวบันทึกการสั่นสะเทือนบางประเภทที่นั่นได้ทุกๆ 5 นาที พื้นที่อันตรายแห่งนี้เป็นสาเหตุของแผ่นดินไหวประมาณ 90% ของโลก ดังนั้น 9 ใน 10 ครั้งของการสั่นสะเทือนจะเกิดขึ้นภายในวงแหวนซึ่งทอดยาวข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือ และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในอเมริกาเหนือหรือเอเชียเท่านั้นในปี 2023 แผ่นดินไหวที่เชื่อมโยงกับวงแหวนแห่งไฟสามารถรู้สึกได้ในหลายประเทศในลาตินอเมริกาเช่นอาร์เจนตินา ชิลี เอกวาดอร์ และเปรูโดยมีร่องรอยของการทำลายล้างและมีผู้คนราว 15 คนสูญหายไปดังนั้นมันจึงมีเหตุผลมากมายที่เรือควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางที่สั้นที่สุดและเลือกเส้นทางที่ยาวกว่าในการข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกดังสุภาษิตที่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้
เมื่อเร็วๆนี้มันได้กลายเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่กำลังมองหาสถานที่ที่สมบูรณ์แบบเพื่อหลีกหนีจากความวุ่นวาย หากคุณโชคดีพอที่ได้สัมผัสกับแสงแดดที่นี่ มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร ผมรับรองได้เลย เพราะว่าคุณมีโอกาสได้เจอหมอกหนาทึบทั้งวันมากกว่ายังไงล่ะ แต่พูดตามตรงนะ พวกมันก็มีเสน่ห์ในตัวเองเกาะรูปยิ้มที่มีเสน่ห์แห่งนี้เรียกว่าเกาะเซเบิลซึ่งอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่โนวาสโกเชีย 305 กิโลเมตร ประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ กระทั่งปี 2013 นั่นคือตอนที่มันถูกเพิ่มเข้าไปในรายชื่ออุทยานแห่งชาติของแคนาดา คุณสามารถมาที่นี่ได้ทั้งโดยเครื่องบินหรือทางน้ำ แล้วที่นี่มีอะไรที่น่าหลงใหลบ้างล่ะ มันต้องมีอะไรดีแน่ๆ เพราะจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทุกปี อย่างแรกที่นี่มีหมาป่าจำนวนมากเลยล่ะ โดยมีประมาณ 200-500 ตัวที่เดินไปมาอย่างอิสระทั่วเกาะ นอกจากนี้ยังมีแมวน้ำสีเทาจำนวนมาก สถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ผสมพันธุ์เพียงแห่งเดียวของนกสายพันธุ์หายากที่เรียกว่านกกระจอกอิปสวิช หากคุณกำลังคิดที่จะเดินทางมาที่นี่ มีบางสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนจำหมอกที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ได้ไหม กลับกลายเป็นว่าเกาะเซโบเป็นสถานที่ที่มีหมอกเยอะที่สุดในแคนาเดียนแมริไทม์และที่ผมจะบอกก็คือมีหมอกประมาณ 127 วันในแต่ละปี ในช่วงวันดังกล่าวเกาะเซโบจะหายไปภายใต้ชั้นหมอกหนาทึบ คุณจะไม่สามารถสำรวจสถานที่นี้ด้วยตัวเองได้เช่นกัน ข้อบังคับท้องถิ่นระบุว่าผู้เข้าชมจำเป็นต้องเดินทางมาเป็นกลุ่ม และพวกเขายังต้องรักษาระยะห่างจากสัตว์ป่าที่สามารถพบเจอได้ที่นี่ 60 เมตร แม้สถานที่แห่งนี้จะมีเสน่ห์ แต่ก็มีความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ใต้เนินทราย และไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งมีชีวิตที่สวยงามที่อาศัยอยู่ที่นี่ หรือพืชพันธุ์อันเป็นเอกลักษณ์ของเกาะ นอกจากจะเป็นที่รู้จักในเรื่องม้าและแมวน้ำแล้วเกาะเซเบิลยังมีชื่อเสียงเรื่องซากเรืออับปางจำนวนมากอีกด้วย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เรือประมาณ 350 ลำได้จบชีวิตที่นี่ บนสันทรายเหล่านี้ เมื่อผู้รอดชีวิตบรรยายประสบการณ์ของพวกเขา พวกเขามักจะพูดถึงสภาพอากาศเลวร้ายใกล้กับเกาะลึกลับแห่งนี้ เกาะแห่งนี้ยังโผล่ในวรรณกรรม โดยมีการพูดถึงในหนังสือชื่อ The Perfect Storm ซึ่งเขียนโดยเซบาสเตียน ยังเกอร์ โดยตีพิมพ์ในปี 1997 หนังสือเล่มนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนได้รับการดัดแปลงสู่จอยักษ์ในปี 2000 โดยมีจอร์จ คลูนีรับบทนำ บันทึกเรืออับปางครั้งแรกใกล้กับเกาะเซเบิลนั้น ย้อนกลับไปในปี 1583 เรือลำนี้มีชื่อว่า HMS Delight และอยู่ภายใต้คำสั่งของนักผจญภัย และนักสำรวจชาวอังกฤษเซอร์ฮัมฟรีย์กิลเบิร์ต มีเพียง 17 คนเท่านั้นที่สามารถเอาชีวิตรอดจากหายนะ ด้วยการหลบหนีในเรือลำเล็ก บันทึกระบุว่าพวกเขาได้ใช้เวลา 7 วันในทะเล ก่อนที่จะถึงชายฝั่งนิวฟันแลนด์ ในปี 1884 เรืออีกลำหนึ่งชื่อนิโคเซีย ต้องดิ้นรนท่ามกลางหมอกหนาเช่นกัน เรือพังอย่างสมบูรณ์ แต่โชคดีที่ลูกเรือทั้ง 18 คนสามารถรอดชีวิตมาได้ ลูกชายของกัปตันเกือบสูญหายกลางทะเลตอนที่เรือชูชีพพลิกคว่ำขณะที่เขากำลังปีนขึ้นไป เขาสามารถอยู่ใต้เรือชูชีพซึ่งจมอยู่ใต้น้ำอย่างสมบูรณ์ได้ เมื่อเรือชูชีพลำนี้จมลงไปแล้ว สุดท้ายเขาก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำและได้รับการช่วยเหลือเป็นครั้งที่ 2 เหตุการณ์ของเกาะนี้ระหว่างปี 1947 ถึง 1999 ค่อนข้างเงียบสงบ อย่างไรก็ตามในปี 1999 เรือยอชต์ชื่อ The Merrimack ได้แล่นมาเกยตื้นใกล้ชายฝั่งของเกาะตอนเวลาประมาณตี 2ของวันที่ 27 กรกฎาคม เรือไฟเบอร์กลาสขนาด 12 เมตร มีลูกเรือเพียง 3 คน โชคดีที่เจ้าหน้าที่สำรวจก๊าซธรรมชาติ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นได้ช่วยเหลือพวกเขาไว้ และลูกเรือสามารถบินไปแฮลิแฟกซ์ได้อย่างปลอดภัยในวันรุ่งขึ้น เจ้าของเมอรี่แม็กพยายามกู้เรือของเขา โดยจ้างชาวประมงท้องถิ่น น่าเสียดายที่การดำเนินการนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากมีเพียงชิ้นส่วนเล็กๆของเรือเท่านั้นที่สามารถกู้ขึ้นมาได้ ด้วยเวลาไม่เกิน 6 สัปดาห์ ทรายและคลื่นได้บดขยี้ตัวเรือแมรี่แม็กจนแตกอย่างสมบูรณ์ แล้วสถานที่นี้มันเป็นอันตรายต่อเรืออย่างไร มันเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศหรือเปล่า หรืออาจมีพลังงานบางอย่าง กลับกลายเป็นว่าคำอธิบายนั้นค่อนข้างซับซ้อนเล็กน้อย และมันไม่ง่ายที่จะหาคำตอบ แต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1500 ประการแรกเกาะนี้ตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งตกปลาที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เนื่องจากอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือหลักระหว่างยุโรปและอเมริกาเหนือ มีเรือหลายร้อยลำแล่นผ่านทุกปี โอกาสที่เรืออับปางก็เพิ่มขึ้นด้วย เวลาที่มีเรือหลายลำสัญจรไปมารอบบริเวณนี้ เกาะเซเบิลยังเป็นทางผ่านของพายุส่วนใหญ่ที่เคลื่อนตัวขึ้นไปบนชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกของอเมริกาเหนือ ไม่แปลกใจเลยที่เรือมักจะพุ่งตรงไปยังชายฝั่งของเกาะแห่งนี้ อากาศเองก็มีผลมากเช่นกัน ในช่วงฤดูร้อน ลมอุ่นจากกัลฟ์สตรีมจะสร้างหมอกหนาทึบซึ่งรวมเข้ากับอากาศเย็น จากกระแสน้ำลาบราดอร์ที่ไหลผ่านเกาะ ส่วนกระแสน้ำอื่นไม่มีผลเท่าใดนัก เกาะเซเบิลอยู่ถัดจากจุดบรรจบของกระแสน้ำในมหาสมุทรหลัก 3 แห่ง ได้แก่กัลฟ์สตรีม กระแสน้ำลาบราดอร์และกระแสน้ำเบลไอ นับตั้งแต่ทศวรรษ 1950 เป็นต้นมา เรดาร์และเครื่องมือนำทางที่ทันสมัยอื่นๆ ได้ถูกนำมาใช้กับเรือพาณิชย์ด้วยเช่นกัน ก่อนถึงช่วงเวลานั้น เครื่องวัดระยะทางหาเส้นรุ้งและเส้นแวง เป็นเครื่องมือหลักที่ใช้ในการหาตำแหน่งของเรือ มันไม่ได้หมายความว่าเครื่องมือนี้ไม่แม่นยำ แต่เครื่องมือนี้ทำงานไม่ถูกต้อง หากไม่มีการมองเห็นที่ชัดเจนของดวงอาทิตย์หรือดวงดาว ซึ่งหมายความว่ามันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยในหมอกหนาทึบ เช่นบริเวณรอบเกาะเซเบิลหรือเมื่อมีเมฆมาก บ่อยครั้งในช่วงที่สภาพอากาศเลวร้าย กัปตันเรือเดินเรือโดยอาศัยประสบการณ์และสัญชาตญาณของพวกเขา และขึ้นอยู่กับความเร็วและทิศทางของเรือ นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่ในเรืออับปางใกล้เกาะเซเบิลกล่าวว่ากัปตันคำนวณตำแหน่งของเรือผิด และชนเข้ากับเกาะเซเบิลโดยบังเอิญ ดินแดนทรายที่เต็มไปด้วยฝุ่นนี้ไม่เป็นมิตรกับเรือพอๆกับต้นไม้ มีรายงานว่ามีต้นไม้เพียงต้นเดียวทั่วทั้งเกาะ และดูเหมือนพุ่มไม้มากกว่า ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือต้นสน และเนื่องจากม้าบนเกาะที่มีชื่อเสียงนี้ ไม่ได้มองว่ามันเป็นแหล่งอาหารที่เพียงพอ เจ้าต้นไม้นี้จึงรอดมาได้ รายงานระบุว่ามีการปลูกต้นไม้ในช่วงทศวรรษ 1950 เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้พยายามปลูกป่าบนเกาะเพื่อให้เกาะดูเป็นมิตรมากขึ้น พวกเขาปลูกต้นไม้นับหมื่นต้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีต้นไม้เขียวชอุ่มมากกว่า 69,000 ต้น ไม้ผล 600 ต้น และเมล็ดสนประมาณ 55 ปอนด์ รวมถึงพืชชนิดอื่นๆที่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพบนเกาะ แต่พวกมันไม่เหมาะกับสภาพอากาศสุดขั้วและดินทราย ไม่มีต้นไม้ไหนอยู่รอดเลยนอกจากต้นสนเพียงต้นเดียว ต้องขอบคุณความทนทานของมัน มันถึงขนาดกลายเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเซเบิลไปแล้ว สิ่งที่น่าสนใจคือประมาณ 40 ปีที่แล้ว ที่เกาะแห่งนี้มีผู้อยู่อาศัยเพียงคนเดียว คุณนึกภาพผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่บนเกาะที่ห่างไกลมาหลายสิบปีออกไหม นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่ชื่อโซอี้ลูคัส เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตคนเดียว โดยถูกห้อมล้อมด้วยผู้อยู่อาศัยอื่นบนเกาะ อย่างม้า แมวน้ำสีเทา และนกหลายสายพันธุ์ นักธรรมชาติวิทยาที่น่ายกย่องคนนี้ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2017 ว่าเธอเคยใช้ชีวิตบนเกาะแห่งนี้ และไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเลย เพื่อความอยู่รอดที่นี่ เธอต้องมีอุปกรณ์ที่จำเป็น รวมถึงสมุดบันทึกสำหรับจดบันทึก และกล้องส่องทางไกลเพื่อศึกษาสัตว์ป่า คุณสามารถสรุปได้อย่างไม่มีข้อกังขาว่า เธอไม่กลัวสภาพแวดล้อมที่ดูน่ากลัว เพราะสุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจเรียกที่นี่ว่าบ้าน ตอนแรกโซอี้ต้องการตั้งแคมป์ที่ด้านหนึ่งของเกาะใกล้กับอาคารร้างแห่งหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านไม้ใกล้กับเนินทรายมากมาย สถาบันในแคนาดาที่เรียกว่าบริการอุตุนิยมวิทยาของแคนาดา ได้สร้างสิ่งก่อสร้างที่เรียบง่ายขึ้น ในช่วงทศวรรษที่ 1940 สวนสาธารณะแคนาดา เป็นผู้ดำเนินและดูแลอาคารในทุกวันนี้ งานของโซอี้ครอบคลุมถึงการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประชากรม้าในท้องถิ่นให้มากที่สุด มันสามารถช่วยนักวิทยาศาสตร์เข้าใจได้ดีขึ้นว่า พวกเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรได้อย่างไร เธอยังช่วยรวบรวมเศษซากขยะที่มายังฝั่ง เพื่อช่วยติดตามระดับมลพิษ ในบรรดาขยะทั้งหมดที่เธอเก็บได้นั้น มีตู้เย็นและพริกหนึ่งลังด้วย ในที่สุดผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ก็เริ่มทำงานเป็นกะหมุนเวียนกันบนเกาะเซเบิลเพื่อให้ผู้หญิงที่กล้าหาญคนนี้มีเพื่อนบ้างเป็นครั้งคราว